สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
อะไรเนี่ยเริ่มต้นรายการก็เป่าปากเลยเหรอ
เออวันนี้ก็เป่าปากแบบเห็นเห็นแล้วเป็นห่วงทักษิณ เพราะว่าอุตส่าห์ไปหาเสียงมาตั้งเยอะแยะ
ไปด่า
แหมตอนแรกนึกว่าจะกินรวบ
ใครต่อใครก็
ตอนแรกนึกว่าจะกินรวบแล้วเนี่ยโอ้โห
เออ
เออไม่หรอก อันนี้พูดแบบพูดแบบดูดูเหมือนเปรี้ยวนะ
อ่า
คือผมอ่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจผมคุยกับน้าด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าก็คุยกับหลายคนบอกว่า
อืม
ยิ่งทักษิณทุรนทุรายมากๆเนี่ย มันผมว่า มันแสดงอาการ ว่าเขาไม่มั่นใจ
อืม
เออทีนี้ ผม มองว่าไอ้การเลือกตั้งครั้งเนี้ย มันเราเห็นทักษิณเนี่ยแสดงความทุรนทุรายมากอะมากเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า แน่นอนเขาต้องสู้อะนะแต่ว่า สิ่งที่มันเป็นผลที่มันออกมาตอนนี้ที่เราตามตามตามดูตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะฮะ หลังจากปิดหีบแล้วก็มีการนับนับนับคะแนนเนี่ย ก็ ถ้าถ้าถ้ามองอย่างผมมองอะนะผมมองว่าทักษิณไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
เอ่ออย่างที่เขาตั้งใจไว้ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ เอาง่ายๆ คือ จังหวัดที่เขาลงลงลงไปเนี่ย อ่ะโอเค ก็ดูเหมือนเขาจะประสบชัยชนะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยโดยสิ่งที่เขาทุ่มเทสรรพกำลังลงไปทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมัน มันไม่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการอืมแต่ว่าพรรคพรรคหนูอะพรรคหนูคือพรรคเอ่อภูมิใจไทย
อืม ภูมิใจไทย อืม
เออมันก็มันก็ไม่ไม่แต่ทุกคนนะพูดจริงคนที่มองการเมืองออกอะ มันก็มองว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันมีอะไรที่มัน ลึกลับอยู่อะ คำว่าลึกลับคือหมายถึงว่าเออมันมีอิทธิฤทธิ์อะไรที่มัน
อืม
มันน่าสนใจเราจะเห็นได้ว่า หนูเนี่ยไม่ค่อย หนูคำว่าหนูนี่มันต้องหมายถึงว่าต้องบวกเนวินไปด้วยนะ
อ่า
ไม่ค่อยทุรนทุรายเท่าไหร่เออมันไม่ค่อยทุรนทุราย
เฉยเฉย เฉยเฉยๆ
อืม
อืม
เออแล้วมันก็ได้มาเยอะนะนี่พูดจริงๆนะผมว่าได้ได้มาเยอะนะ คือตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ใช่เอ่อ ตัวของผลคะแนนอย่างเป็นทางการ
อืม
นะครับแต่ว่า มันก็เห็นแล้วล่ะนะอันแน่นอนเชียงใหม่ มันก็แหมถ้าเชียงใหม่ถ้าเพื่อไทยแพ้นี่ก็คง ผมทักษิณก็ต้องเอาเชือกที่จะพยายามแจกคนเนี่ยไป
ฮะ
ให้ตัวเองเลยนะฮะ เออที่พยายามจะแจกแจกคนตั้งเยอะแยะเนี่ยนะฮะก็ต้องไปให้ตัวเองทีนี้ผมมาดูจังหวัดอื่นๆเนี่ย ศรีสะเกษเนี่ยที่เราเคยคุยกันไว้อะ
อืม
เออแต่ว่า ผมก็ยังเชื่อเหมือนเหมือนเดิมอ่ะถ้าสมมติศรีสะเกษถ้า พรรคเนวินแพ้นะ เออผมว่าเนวินก็ต้องไปเอาเชือกที่ทักษิณเขาจะแจกแต่เขาไม่ได้แจกเนวินนะเขาจะแจกคนอื่นนะเอามาใช้อะไรประมาณนี้คือผมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เอาประเด็นแรกเลยนะครับมัน
ใช่
ซื้อเสียงกันเยอะนะนี่พูดจริง
อืม
ซื้อเสียงกันเยอะมากคือพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวกกตต้องถามเฉลิมชัยรู้ได้ไง
อืมกกตยังไม่รู้เลยเออ
เฉลิมชัยก็ถามสิ เฉลิมชัยก็ถามสิ ก็ถามอะนะนะลองไปถามคนที่น้ารู้จักในจังหวัดต่างๆที่ ที่เขาคุยกับน้าแล้วเขาไม่ปิดบังอะนะครับผม
เออ
เขาก็ต้อง เขาก็ต้องบอกอะนะแล้วก็ เราก็ไปดูทุกรายการนะผมพูดจริงผมก็กวาดตาดูหลายๆรายการที่มันมีการพูดเรื่องเกี่ยวกับเลือกตั้งเอ่ออบตเนี่ยนะ
อืม
ทุกคนพูดเหมือนกันหมดซื้อเสียง
อืม
เห็นไหมแต่บางคนก็จะใช้คำว่ากระสุนนะกระสุนกระสุนอะไรก็แล้วแต่ ซื้อเสียง คือกกตบอกว่าทุกอย่างปกติ ทุกอย่างปกติ
<laughs>
กกตก็อยู่ในสภาวะปกติมาตั้งนานแล้วครับอืมก็ ซึ่งก็งงมะซึ่งก็งงอ่ะเออว่าอะไรวะ ซื้อซื้อขนาดเนี้ยถ้าจับไม่ได้เลยนะ ผมว่าแย่แล้ว นี่ถ้าสมมติ นี่แค่เลือกตั้งอบจ
อืม
แค่ระดับท้องถิ่นนะ แล้วถ้าระดับประเทศมันจะขนาดไหนอืม
หนักกว่านี้เยอะ
เนี่ยน่าสน
อืม
น่าสนมากอืม
นั่นสิทีนี้พอผลออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเออของของพรรคประชาชนเนี่ยน้ามองยังไง
คือพรรคประชาชนเนี่ยผมก็พูดแต่ตอนแรกว่าผมก็มองว่าเขาอาจจะได้หนึ่งหรือสองแต่จังหวะที่ผมมองว่าเขาจะได้แม่งไม่ได้ คือมันไปได้จังหวัดที่ โอเคอย่างเมื่อคืนเมื่อคืนที่เราดูนะผมก็ผมก็ปุ๊บปุ๊บป่อมป่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมคือตอนแรกเขานำอยู่แถวแถวลำพูนอะไรประมาณเนี้ยผมก็เฮ้ยอะไรวะนำลำพูน
อ่า
อย่าลืมว่าทักษิณไปช่วยหาเสียงที่ลำพูนด้วยนะ
ใช่ใช่
แต่รู้สึกที่ลำพูนเนี่ยก็ก็น่าจะน่าจะพลิกกลับไปแล้วล่ะคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่ผมว่าเออ เฮ้ยพรรคเพื่อไทยพูดผิดไม่ใช่พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนเนี่ย มันก็เอ่อมันก็มาขึ้นมานำขึ้นมาที่ลำพูนใช่ไหม
อืม
เออตอนแรกอะผมก็มองไว้มากเลยผมมองว่าเอ่อที่นครนายกอะไม่น่าจะพลิก แต่ผมปรากฏพลิกว่ะ อะไรประมาณเนี้ยนะนึกออกไหม
อืม นึกออกนึกออก
เออแล้วก็จังหวัดที่เราเคยมองอะนะอย่างเอ่อ สมุทรสงคราม
สงคราม
อะไรประมาณเนี้ยเออกลายเป็นแบบคือพลิกคือต้องบอกว่าเออเราไม่คิดว่ามันจะพลิกอะเพราะว่ามันจังหวัดเล็กๆแล้วก็เออ ก็ก็เขาก็มีคน เราก็ดูว่าเขาก็ส่งคนที่มันดู เป็นเนื้อเป็นหนังอย่างเช่นอ่ะเอาง่ายๆที่นครนายกอ่ะเออผมไม่เชื่อว่าผมก็ยังเชื่อว่าเขาไม่พลิกนะแต่ผมก็มันพลิกว่ะ
อืม
เออมันพลิกซึ่งเราก็อืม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  สุดจะเดาอะนะ คือเราต้องบอกว่าครั้งเนี้ย ดีนะที่ที่ผมกับน้าเนี่ยไม่แบบทำตัวเป็นกูรูทางด้าน
อ๋อ
พยากรณ์ในที่นั่งเยอะไปดูอีพวกอาจารย์ที่สอนรัฐศาสตร์มหาลัยอื่นๆยกเว้นนะ อยู่สองที่ที่ไม่ใครไม่มีอาจารย์รัฐศาสตร์ออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะ
อืม
คือไม่เห็นหนึ่งคือไม่เห็นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่เห็นอาจารย์รัฐศาสตร์ที่สอนภาควิชา การปกครองออกมาพูดเลยนะ
อืม
สองธรรมศาสตร์ University ไม่ออกมาพูดเรื่องเหล่านี้เลยแสดงว่าพวกนี้เขาเรียกว่านกรู้เพราะว่าไม่งั้นกลัวหน้าแหก
อ๋อเหรอ